สวัสดีจ้าพี่น้อง FC อยู่ดีมีแฮงกันทุกคนเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้พามาเข้าสวนอีกแล้ว มาสำรวจดอกไม้ ต้นไม้ ก่อนที่สิเริ่มเฮ็ดสวนเนาะจ้ะ อาทิตย์นี้อากาศดี สภาพสวนตอนนี้ อันนี้ก็จ่งไว้กินขะแหนงอยู่จ้ะ เข้าไปเบิ่งในสวนใหญ่กัน ว่าจะขุดสวนเนาะซั่น แต่ตอนนี้บ่ทันได้ขุดเนาะ ต้นกล้วยค่ะ ต้นกล้วย ก็จะ นี่ เอานี่ออก ติดลบ 20 เอ้ย อันนี้เป็นต้นกล้วยทนหนาวเนาะ เขาบ่ตาย แต่ว่าเราก็ต้องคุมเขาไว้แน่ อันนี้บ่ได้ตัดออก มื้ออื่นถังขยะมาพอดี เอานี่ไปทิ้ง นี่ แตกแขนงใหม่ เอาไปชำปลูกก็ได้แล้วจ้ะ เดี๋ยวฮากเขาก็ออกเนาะ แต่เราบ่มีหม่องปลูก ขยายง่ายๆ ต้นไฮเดรนเยีย แค่เอากิ่งมาชำเขาก็ติดละ เขาก็สิมีฮากงอกขึ้น นี่สภาพต้นกล้วย เดี๋ยวเรามาตัดออก อ๋อ มันมีฮาก นี่ พี่น้อง ไส้เดือน เต็ม กระดึบกระดึบกระดึบ นี่ส่วนต้นไฟกันเนาะจ้ะ หรือว่ามะเดื่อฝรั่ง เดี๋ยวเขาก็จะแตกยอดใหม่ขึ้นมา อันนี้คือตัดแต่งกิ่งเขา เบิ่ง อันนี้ต้นบลูเบอร์รี่ อันนี้ก็จะเป็นต้นกีวี แตกแขนงแตกตุ่มตาขึ้นมาแล้ว นี่เขียวๆ หน่อยๆ กีวีพันธุ์น้อย ต้นกระเทียม รอดตาย แบบปาฏิหาริย์ ลบ 20 บ่ตายเสย ต้นนี้ก็พอได้เก็บแขนงกินอยู่พี่น้อง แล้วก็สิได้เก็บสวนเนาะ ถ้าให้อากาศดีจักหน่อยกัน ตอนมื้อนี้ยังหนาวอยู่ แต่ว่ามื้ออื่นจะ อากาศเริ่มจะร้อนละ ส่วนโคราบีเฮาก็ได้กินแล้ว บางต้นที่เฮาเก็บไป สตรอเบอรี่ สลัด ข้างเหลือง อันนี้ส่วนเรดโอ๊กเนาะจ้ะ อันนี้เราก็จะเก็บไปกิน หาเมนูก่อน บ่ทันได้คิดอยากตำ ก็เลยจะบ่ทันได้เก็บ อันนี้บ่แก่แล้วจ้ะ มันบ่ทันได้เป็นเสี้ยนเนาะ เพราะมันหนาว ส่วนผักชีรอแหล่ จักสิตายหรือสิยังบ่รู้พี่น้อง นี่ก็บ่เหลือดอก เดี๋ยวจะได้มาถอนหญ้านี่เนาะ พรวนดิน โอ้ย แดดออกงามหลาย ก็จะได้พรวนดินกระเทียมนำเนาะ ถ้าเบิ่งกันพี่น้องเอ๋ย สภาพ ตอนนี้สิไปตัดแต่งต้นกล้วยแล้วนะจ๊ะ จะไปตัดออก ส่วนนี้สตรอเบอรี่นี่เราก็เก็บเรียบร้อยแล้ว เก็บใบแก่ออก เตรียมโรยปุ๋ยหมัก คลิปนี้บ่มีหยังหลายพี่น้อง พามาเข้าสวน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะจ๊ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยค่ะเด้อ รักษาสุขภาพอยู่ดีมีแฮงค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ